จงโชคดี 3 2 1 ไป
ลงจริงๆ แล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาสนามบั้งไฟอยู่อำเภอบึงบูรพ์เนาะครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับ อยู่บ้านผมเองนะครับ มื้อนี้บั้งไฟบ่ใหญ่ครับ เป็นบั้งไฟ ฟ.2 เนาะครับ อ้าว เป็นจั่งใดหัวหน้า สวัสดีครับ ได้เล่นไปจักบั้ง เล่นไปจักบั้งแล้ว <laughs> บ่ทันได้เล่นบั้ง ไปลูก สองบั้ง ไปลูก เสียเบิด
ขอให้ปานพญาเหี่ยว และทีมงานโจ๊ะโชคดี 3 2 1 ไป ไป ไปไปลูก
ไปแม่
ไปทำไม
อย่างงามอย่างงามพี่น้อง
เป็นบั้งไฟที่เผาไหม้รุนแรง ยืดออกหนารีบล่างหนาทบล่าง เมือดบัง หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ดีนะครับ เบิ่งรูปทรงบั้งไฟแล้ว
เปิดแล้ว เบาเลย
60 วินาทีผ่านไป
หางดี
ป๋าว่าบั้งนี้สิได้นั่นจักวิ
โอ้ย บ่ต่ำกว่า 350 กันยังวะ
350 โอ้ แสดงว่าผ่าน ผ่าน ผ่าน
ครับ
320 ผ่านไป
ตัวนี้มาแตะปลายไม้ได้ว่าสุดท้ายแล้ว ยังทำเวลาอยู่ จังหวะสุดท้าย ตุ้ม
330 คะแนน